พม่ามาซื้อดูดิ
อืมพม่านะครับดู
พม่าใส่เสื้อ
นี่ นี่แค่20,000นะครับ ชิ้น20,000
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะบ้านเรา
หือ นี่มันจะมีฮานอยฮานอย
อันนี้เขาเรียกอะไร
ตอนนี้อยู่ฮานอย ก็ทำบันหมี่ นี่ ตรงนี้เลย
มันมีบ้านไทยนี่ก่อนเขาเรียกอะไร What the name of this name?
เขาพูดภาษาอังกฤษได้ที่ไหนเนาะ
แนมแนมแนม ได้เมื่อกี้พูด ดูดิ แม่ค้าบอกกูจะขายของมึงเนี่ยมึง
เออ ชวนกูคุยกูทำงานอยู่
เนาะ
ใช่
This coriander.
Korean โอเค Coriander
40
เออ
อะไรวะต้องเหลือตังค์ก็ต้องเอากลับมาให้ผัว นี่มันอนาคตเราชัดๆเลย
<laughs> เอากินโชว์หน่อยเหรอ
มันคืออะไรวะบ้านเราเขาเรียกอะไรนะฟ้าของใต้อ่ะ
กุ้งแพธรรมดา
เออ
ลองดูแป้งมันไม่เหมือนกันนะดูท่าทาง
ลองดู
เป็นไงดีไหม
ร้อน
รสชาติ
ร้อน
<laughs> ไม่มีรสชาติ อืม บันหมี่ดีกว่าบันหมี่ดีกว่าบันหมี่ไก่เนาะ เขาอุ่นมาอุ่นอุ่นในนั้นนี่
มันมีหมู
ไก่บอกทำสองทีแล้ว
ไม่เห็นมันดำไง
ไก่
เนื้อไก่ดำเสีย
นี่มีโอ้เขามีจุงมี จุงมาขายจุงมาขาย ถ้ามีคนจุงมาขายกันเยอะสภาพตึกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แนวนี้แนวนี้ นี่เขาใส่บันหมี่กันอย่างนี้ นี่ชิ้นอย่างนี้
มันเหมือนมันฝรั่งอ่ะ
อืม หืม
เหมือนมันฝรั่ง
นี่มันฝรั่ง ใส่ coriander ลงไปนี่ โอเค
เขากำลังทำอยู่ดูไหม เขากำลังขอบอกด้วย
อ๋อห่อปอเปี๊ยะเอานี่ไงนี่ไส้ของเขา นี่ไส้ปอเปี๊ยะ เขาทอดออกมาเป็นอย่างนั้นอร่อยมากไส้ปอเปี๊ยะเขา มีวุ้นเส้นมีหมู มีแครอทมีสาหร่าย นี่อร่อยมากครับ เคยกินแล้วอร่อย กาแฟครับ กาแฟไข่ อันนี้
ช็อกโกแลต coffee
ช็อกโกแลตไข่ครับ ช็อกโกแลตไข่
ช็อกโกแลตไข่
อืม
ลอง
ช็อกโกแลตไข่โอ้ น่ากินมาก
หวานหวาน
เลยครับอร่อยไหมครับ
อร่อย
วันนี้กินอะไรเฝอ
เฝอ
เฝออะไรครับ
เฝอเนื้อเวียดนาม
โอ้สักคำสักคำ
ร้อนมากเลย
ร้อนมาก ตอนเช้าครับมื้อเช้าครับ อันนี้ โจ๊กครับ เป็นโจ๊กเวียดนามนะครับ แล้วก็มี ปอเปี๊ยะ นี่ เดี๋ยวเราไปต่อที่ ยอดเขา <laughs> ถ่ายให้พี่หน่อยรูปหนึ่ง นั่นแหละ โอเคนี่หล่อไหมวันนี้ <laughs> วันนี้หล่อไหม <laughs> นี่เป็นโจ๊กนะครับ
ลองคนดูสิ
หมู ลองดู เฝอครับเฝอครับ อร่อยไหม เฝอเฝอ
อืม อร่อยมากเลย
เฝอ
น้ำซุปมันหวาน
น้ำซุปหวาน
มาดูนี่ ไม่ให้ออกควันควันไม่ออกแล้ว
ไหน ควันไม่ออกแล้วไม่มีควันหรอกตอนนี้ยังไม่หนาว นี่ก็ เฝอครับเฝอเฝอ ต้องลองต้องลอง อร่อยเข้มข้น
น้ำอร่อยมากเลยปะ
โอ้ น้ำอร่อยใช่ไหม
ตุ๊บตุ๊บอะ
เดี๋ยวก็กิน ครับ หนาวมากครับทุกคนใส่เสื้อหนาว อากาศหนาวมากตอนนี้ อากาศประมาณ13องศาครับ ซุปยังไม่มาใจเย็น <laughs> รอซุปก่อนนะครับซุปร้อนๆแป๊บนึงครับ นี่ครับโอ้ มันคืออะไรครับ อร่อยไหม เป็นสปริงโรลนะ อันนี้เป็นซุปครับ ซุปครับซุป สปริงโรลซุปโอ้ อร่อยไหม โอ้ โอ้ อร่อยเลย กินเลยกินเลยกินเลย สักคำ chicken โอ้กรอบด้วย อร่อยไหม อร่อยไหม
ยังอร่อย
เออกัดตรงกลางเลยกัดตรงกลาง กัดให้เจอเนื้อไก่
อ๋อ
อ๋อโอเค หวานหมี่หวานหมี่ นี่มาถึง โรตีโรตี โรตีอ่ะ อร่อยไหม รสชาติดีไหม โอ้โรตีโรตี
หอมมากเลย
หอมใช่ไหมหอมใช่ไหม นี่เราก็อยู่
ลองดูนะป๊า
แยกตรงนี้นะครับ ฮะ
ลองแบะชีสดู
เอาแบะชีสแบะชีส นี่
โอ้ ชีสอยู่ข้างใน
มีชีสชีสอยู่ในโอเค อร่อย โอ้โอเค